ค่ะสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก็จะอยู่ที่ตึก 80 ชั้น 3 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วนะคะ และในส่วนของกฎระเบียบในการเข้าใช้ที่นี่นะคะ ก็คือจะห้ามนำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเข้ามาค่ะ นี้ที่มีการระบาดของโควิด -19 เราก็จะต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้งานค่ะ เข้าใช้งานนะคะ เราก็จะต้องทำการแลกบัตรนักศึกษาก่อนค่ะ
บริการอะไรครับ
โซนห้องคอมค่ะ
ครับ ครับ ลงที่ที่นี่นะครับ
พอเราได้บัตรเข้าใช้มาแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการกรอกประวัตินะคะ ข้อมูลลงก่อนด้วยค่ะ ในการกรอกข้อมูลนะคะ เราก็จะมีให้เลือกว่าเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นอาจารย์ แล้วก็ให้เลือกนะคะว่าเราจะเข้าใช้บริการในส่วนไหน ในการกรอกรหัสนักศึกษานะคะ ก็จะไม่ต้องมีขีดค่ะ มีกรอกชื่อนามสกุลค่ะ แล้วก็ เลือกคณะของตัวเองค่ะ
ค่ะส่วนในด้านศูนย์การเรียนรู้เพื่อตัวเองนะคะ จะมีพื้นที่ให้กับนั่งทำงาน แล้วก็ให้นั่งอ่านหนังสือหรือว่าเป็นมุมผ่อนคลายค่ะ จะมีทั้งโซนแบบกลุ่ม แล้วก็โต๊ะแบบความเป็นส่วนตัวนะคะ มีทั้งให้เข้ามานั่งทำงานได้โดยไม่ต้องแลกบัตรนักศึกษาค่ะ
ในส่วนของห้องคอมนะครับ ทางห้องคอมเนี่ย จะต้องใช้บัตรนักศึกษาในการเข้าใช้นะครับ ห้องคอมเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ห้องให้บริการนะครับ ในการเข้าใช้บริการเนี่ยจะไม่กำหนด ระยะเวลาในการใช้นะครับ สามารถเข้าใช้ได้ตั้งแต่ ห้องเปิดจนถึงห้องปิดเลยครับ ทางห้องเนี่ยไม่สามารถนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานได้นะครับ ในโซนเนี่ยผู้ใช้ สามารถเข้ามาทำงานได้นะครับในการใช้คอมพิวเตอร์ หรือจะมาเข้าพักผ่อนในการใช้บริการอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่ทางห้องเนี่ยจะไม่มีหูฟังให้ใช้บริการนะครับ ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไป เดินไปทางด้านหน้านะครับ เพื่อจะขอยืมหูฟัง หรือเราจะเตรียมมาเองก็ได้ครับผม
และในส่วนนี้นะคะจะเป็นการใช้บริการด้านอินเทอร์เน็ตค่ะ จะเป็นพื้นที่สำหรับใช้ในการดูหนังฟังเพลงค่ะ โดยเราเนี่ยจะต้องนำบัตรนักศึกษาไปแลกกับหูฟังเพื่อเข้าใช้งานค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปแลก หูฟังกันเลยค่ะ
ใช้บริการอะไรจ๊ะ
ดูหนังค่ะ
จ้ะ ลงชื่อขึ้นมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ หลังจากเราได้หูฟังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้เครื่องวิดีโอกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เลือกการจัดการไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Network นะคะ แล้วก็ My Shortcut นะคะ แล้วก็ ราชมังคลาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ตูนกันนะคะวันนี้ เรื่องบาร์บี้ค่ะ ค่ะจะเป็นพื้นที่
ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ โดยเราจะต้องใช้บัตรนักศึกษา แลกในการเข้าใช้บริการโดยแต่ละคนนั้นสามารถเข้าใช้บริการได้คนละ2ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าหาก ไม่มีคิวเราก็สามารถใช้ต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ก็จะเป็นกลุ่มงานเกี่ยวกับกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะตามมาค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่นะคะที่ห้องสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ใครสามารถเข้าใช้บริการที่นี่ได้บ้างคะ
ก็จะเป็นนักศึกษา พวกบุคลากรแล้วก็ อาจารย์ครับผม
แล้วคนนอกเข้ามาใช้ได้ไหมอะคะ
คือคนนอกเราจะไม่ให้เข้ามาใช้ครับเพราะว่าอย่างสิ่งที่ต้องมีคือบัตรนักศึกษา นะ
แล้วที่นี่มีคนเข้ามาใช้เยอะไหมคะต่อวัน
เยอะครับเยอะมาก
ช่วงเวลาไหนเยอะมากที่สุด
ช่วงเวลาไหนเยอะมากที่สุดอะถ้าช่วงเวลาไหนมากที่สุดก็จะเป็น ภาคเรียนที่หนึ่ง เรียนที่หนึ่งคือเด็กจะมาเยอะมากบางทีล้นห้องเลย
โซนไหนเป็นที่นิยมมากที่สุดคะที่คนใช้บริการ
อื ม มันจะเป็นนิยมมันจะพอๆกันสองโซนก็คือโซน มันจะมาใช้กันหมดเลยอะ แต่ถ้าเด็กที่เข้ามาถามมาใช้ก็จะเป็นโซนดูหนัง
แล้วปัญหาที่เจอบ่อยของผู้มาใช้บริการค่ะ
นักศึกษา เพราะว่า อย่างนักศึกษาบางคนเนี่ยพี่ไม่ได้ว่านะนักศึกษาบางคนเขา อยากมานั่งตรงเนี้ย เก้าอี้ ดึง ลากมั่วซั่วแล้วก็ไม่เก็บที่ขยะวางไว้ ทั้งที่พี่มีขยะแล้ว บางคนก็ไม่ทำตามกฎ นะ ไม่แลกบัตร นั่นคือปัญหาหลักๆที่พี่เจอนะ
ให้พี่บอกประโยชน์เกี่ยวกับห้องสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศหน่อยค่ะ
ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่นักศึกษาสามารถหาข้อมูลด้วยตัวเองได้นะครับ ก็หาข้อมูลทางด้านคอมพิวเตอร์ การดูหนังก็มีประโยชน์สำหรับนักศึกษาคือการดูหนังมันไม่ใช่แค่ว่าเราดูเพื่อสนุกนะฮะแต่ ผมเชื่อว่านักศึกษาบางคนมี ความคิดที่จะสามารถหาประโยชน์จากหนังที่ดูไปได้นะครับ
สุดท้ายนี้พวกเรากลุ่ม 8 ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย